ชีวิตเราทั้งสองคนก็มีดราม่า
อันนี้มีดราม่าอีกแบบนึงเป็น feel แบบไม่อยากล้างจาน
เออ
feel แซวอันนี้เต้นแรงไปผับผับหนึ่งที่ข้าวสารแล้วเราก็เต้นเป็น
เออ
feel มันเป็นผับที่ขึ้นโต๊ะได้
อุ้ยดักเก็ตตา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 
อย่างเงี้ยคือแบบมือไม้ทุกอย่างไปหมดเต้นไปเสร็จปุ๊บ
เออ
สักพักฝนตกปะเนี่ยอะไรมันฟุดๆมาวะสักพัก ขจีมีความขจีมีความแบบอึ๋ยหยุ่ยหันไปอีนี่กำลังแบบเคยดูแจ็คกับรถที่แจ็คสอนรถถุยน้ำลายปะ
เออเออเออ
เนี้ยโบ๊ะ
คือ เป็นจังหวะที่เขาตั้งใจพอดีเลยเหรอ
แจ็ครถเลยเฮ้ยมันแรงเกินหนูหันไปเฮ้ย
เออ อืม
ไม่สนใจก็ต่อมันกำลังแบบแจ็คจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโต๊ะโตมันไม่ได้อะคอนเทนต์มันต้องมีต่อไปเรื่อยๆ continue ไม่เป็นไร
ไม่คิดจะโกรธใครเลยเหรอ
ไม่กดไม่เครียดแค้นเพราะว่าเป็นเราเราคงคุยอะเพราะว่าถ้าเต้นขนาดนี้รำคาญเกินแกมันเสียตังค์เข้ามากูก็อยากดูนักร้องบ้างบางทีไม่เห็นเห็นแต่ตัวมึงอะ
เออ
หนูไม่โกรธหนูแค่รู้สึกว่าหนูก็ทำหน้าที่ของหนูได้ดีก็เต้นต่อไปมีความสุขดี happy
นางเอกกับนางรองมาดูว่าใครตัวจริงดูเต็มๆได้ตรงนี้
ดูก็รู้ว่าใครจะเป็นนางเอก
อืมดูรู้
ใครจะเป็นนางรองใครจะมองก็มองไม่มองก็ไม่ต้องมอง
อืม อืม เออ เออ <laughs> คุยไปเรื่อย
อะไรวะ
ดูตรงไหนอะ
ตรงนี้
โอเคเก่งมาก
ดูตรงนี้ดูยังจะดูยังจะดูได้ยังไม่ดูอีกเหรอ
อืม เออเออ <laughs>